โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับจะมาดูในส่วนของออลลี่นะครับที่มีการปรับใหม่นะครับว่าสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว skill เนี่ยนะครับมีอะไรปรับเปลี่ยนที่เราเอาไปใช้ได้บ้างนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกม ผมขอแนะนำร้านเติมเกม ACK Game Top Up Center บริการรับเติมเกมมือถือ ขายบัตรเกมราคาถูก ปลอดภัย เติมไว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึงตีสองของทุกวันไม่มีวันหยุด หากเพื่อนๆสนใจเนี่ยนะครับสามารถไปที่ลิงก์แฟนเพจด้านล่างนะครับ หรือว่ากดแอดไลน์ at ACK Top Up อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แล้วก็บอกว่ามาจากป้องแปดเก้าด้วยนะ โอเค ทีนี้นะครับมาดูในส่วนของ skill กันนะครับ ในส่วนของออลลี่เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราอัพ skill เนี่ยเวลาที่เราตีธรรมดาเนี่ยตอนนี้จะมีการฟื้นฟูต่อเนื่อง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วน skill ถัดมานะครับก็คือหญิงสาวผู้สง่างามนะครับศัตรูสามคนความเสียหายเท่ากับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวทแล้วก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับหรือว่าเลือดนั่นเอง แล้วก็จะมีการขจัด buff สองผลด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราอัพ skill นะครับก็คือจะทำให้ศัตรูเลยนะครับลดพลังป้องกันลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับต่อเนื่องสาม turn เนาะแล้วก็ skill ถัดมานะครับก็คือเสียงคำรามแห่งแสงนะครับศัตรูทั้งหมดเนี่ยนะครับได้รับความเสียหาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ของเลือดของเรานะครับพันธมิตรสายเวทรวมถึงตนเองเนี่ยนะครับก็จะได้ในส่วนของโล่ป้องกัน สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับของเลือดของออลลี่ด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเราอัพ skill เนี่ยนะครับปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีนะครับแล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ของเลือดเนาะผลเพิ่มขึ้นนะครับก็คือทำให้โล่เลยนะครับเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดนะครับจาก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอัพเป็น ซี สอง เนี่ยนะครับ ตนเองนะครับแล้วก็พันธมิตรสายเวทนะครับหรือว่าตัวสายเวทเนี่ยจะขจัด debuff สองอันนะฮะแล้วก็ในส่วนของ passive นะครับตนเองได้รับโล่เท่ากับ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของ เอช พี สูงสุดของผู้ร่ายต่อเนื่องสาม turn นะครับแล้วก็ในส่วนของพันธมิตรสายเวทแล้วก็รวมถึงตัวเองด้วยนะครับจะเพิ่มอัตรา critical นะครับแล้วก็ความเสียหาย critical นะตรงนี้เนี่ยจากก่อนหน้านี้เขาจะเปลี่ยนเป็นยืนข้างหน้าเนาะก็คือพันธมิตรสายเวทหรือว่าตัวเวทที่ยืนข้างหน้าเนี่ยนะครับจะได้ buff นี้แต่หลังจากที่ปรับมาเนี่ยนะครับตอนนี้ก็คือออลลี่เนี่ยนะครับจะใส่ให้ตัวที่เป็นตัวเวทเลยที่อยู่ในทีมนะครับไม่จำเป็นจะต้องมายืนหน้ายืนหลังอะไรตรงนี้เนาะนะครับอัพ skill เนี่ยปริมาณดูดซับของโล่เนี่ยนะครับเพิ่มเป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ในส่วนของการอัพเป็น ซี หก เนี่ยนะครับตนเองหรือว่าพันธมิตรสายเวทด้วยเนี่ยนะครับจะเพิ่มผลเมื่อ skill ของตัวเองเนี่ยทำงานหนึ่งครั้งก็คือเรียกว่าจะมีกรอบขึ้นมาหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะนะครับพูดให้เข้าใจง่ายๆก็อันนี้ก็จะเหมือนเดิมเนาะพอเวลาที่ออลลี่เป็น ซี หก นะครับแล้วก็ตรงส่วนนี้นะครับสิ่งที่ได้มาจากการที่มี passive ที่ปรับตรงเนี้ย จะทำให้ตัวเวทของเราเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำ status ได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่ไม่ต้องไปยืนแถวหน้าซึ่งมันหมายความว่าตัว damage นะครับก็จะตีแรงขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนการเล่นหลักๆเนี่ยนะครับในคอนเทนต์ พี วี อี ก่อนละกันนะในคอนเทนต์ พี วี อี เนี่ยนะครับคนเขาก็อาจจะมาเทียบกับลีน่าอย่างแรกเนี่ยก็คือสามารถเอาไปลงวัวสิบห้าได้นะครับโดยการที่อ่ะลีน่าเนี่ยนะครับเขาจะมี buff เหมือนกันที่เป็นเรียกว่า passive ที่จะทำให้ความเสียหาย critical เนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเหมือนกันเนาะนะครับแต่นะครับจะไม่มีบวก cri นะครับตรงเนี้ย ตัวเวทอย่างเอสปาดาเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะทำง่ายขึ้นก็คือจะทำ status ง่ายขึ้นนะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็นะครับในส่วนของตัวลีน่าเองเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาก็จะมีเอ่อในส่วนของการลดนะครับลดเกราะนะครับ ลดเกราะเนี่ยเวลาที่เอาไปเล่นเนี่ยนะครับเอ่อถ้าเกิดว่าเราเอาไปลงวัวเนี่ยการลดเกราะเนี่ยจะไม่มีผลเนาะสำหรับเอ่อการลดเกราะของลีน่านะครับแต่ว่าสิ่งที่จะมีผลก็คือการเพิ่มปริมาณความเสียหายที่สร้างขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงส่วนนี้จริงๆแล้วเนี่ยนะครับข้อดีนะครับของลีน่านะครับกับการที่มันลดเกราะเนี่ยเขาจะเอาไปใช้ในการลงปราสาทนะหรือว่าการเล่นแบบเป็น พี วี อี รูปแบบอื่นนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเราเล่นคู่กับตัวที่เป็นตัวเวทเนี่ยนะครับคือออลลี่ที่มันปรับมาเนี่ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยเขามองว่าเอ่อสามารถใช้ออลลี่แทนนะครับในส่วนของลีน่าได้นะครับซึ่งลีน่าเนี่ยการที่จะลดเกราะเนี่ยจะต้องเป็น ซี หก เลยเพียงแต่ว่าออลลี่เนี่ยนะครับ เขาจะเป็น ซี ศูนย์ อืม เป็น ซี ศูนย์ เขาก็เล่นได้แล้วนะครับเออตรงเนี้ยเนี่ยแต่สิ่งหนึ่งที่เราต้องมีก็คือการที่เราจะต้องอัพ skill นะครับให้ลงนะครับกับ skill นี้ skill ที่ทำให้มันลดเกราะได้เนี่ยนะครับอ่ะแล้วตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของการขจัด buff เข้ามาด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปดูวัวกันก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของวัวเนี่ยกรณีที่ถ้าเกิดว่าคุณเอาออลลี่ลงมาเนี่ยนะครับคุณก็ต้องเปรียบเทียบว่าสิ่งที่คุณจะได้และสิ่งที่มันจะหายไปก็คือมีอะไรบ้างจะมีสิ่งที่หายไปก็คือคุณจะเอ่อเอาลีน่า heal ไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็จะมีตัว heal อยู่แล้วอีกตัวหนึ่งก็คือคารอนเนี่ยเราสามารถที่จะใช้คารอนนะครับในการ heal ได้นะครับและถัดมาที่เปรียบเทียบก็คือในส่วนของ Passive ที่เป็นความเสียหาย Critical เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เนี่ยมันจะหายไป เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเกิดว่าเทียบกับลีน่านะเวลาที่เราเอามาเล่นวัวเนาะนะครับแต่สิ่งที่จะได้มาก็คือเพิ่มอัตรา Critical ข้อดีเนี่ยอย่างที่บอกไปเราจะทำ status ของตัวเอสปาดาได้ง่ายขึ้นนะครับโดยที่เนี่ยเราจะไม่ต้องหาอัตรา Critical สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับก็จะทำให้จาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราต้องหาเนี่ยในเอสปาดาเนาะก็ลบไปอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น หกสิบ ลบ สิบเจ็ด เหลือเท่าไหร่ก็อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าถ้าสมมุติว่าผมจะเปลี่ยนโดยการที่ผมใช้ออลลี่ในการเล่นเนี่ยผมก็จะสามารถถอดแหวนคิดง่ายๆเลยผมจะถอดแหวนวงนี้ออกได้ละนะครับคือจริงๆอัตรา critical ของผมนะมันจะเป็น สี่สิบเจ็ด บวกแหวน สิบ เออเนี่ยคือมันไม่พออยู่แล้วนึกออกไหมถ้าผมถอดแหวนออกไปปุ๊บเนี่ยผมก็สามารถไปใส่แหวนที่เป็นแหวนตีบอสได้นะครับอืมอ่ะทีนี้เนี่ยตัวอย่างของผมนั่นคืออย่างแหวนเนี่ยมันบวก cri ใช่ไหมแล้วด้านล่างเนี่ยมันเชื่อมกับอะไรมันเชื่อมกับจุดอ่อนเออหมายความว่าอ่ะจุดอ่อนผมเนี่ยก็ต้องทำอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลาที่คุณทำวัวเนี่ยคุณก็ต้องทำทั้ง cri ทั้งจุดอ่อนในการเล่นวัวสิบห้าถูกปะซึ่งถ้าเกิดว่าเปลี่ยนแหวนเนี่ยเดี๋ยวอัตราโจมตีจุดอ่อนผมมันจะไม่พอเนาะเออผมอยากให้มันแบบพอนะครับง่ายๆเลยผมเปลี่ยนเสื้อตัวนี้นะครับจากตรงเนี้ยที่มันเป็นบรรทัดที่มันเป็น critical เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนให้มันเป็นพลังโจมตีทั้งหมดและ status ที่มันได้เพิ่มมาเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น สามสิบห้า บวก สิบ นะครับก็เป็น สี่สิบห้า บวกกับออลลี่นะครับอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทีเนี้ย cri ผมอ่ะมันก็จะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแล้วก็อัตราโจมตีจุดอ่อนเนี่ยนะครับมันก็จะพอดีนะครับเนี่ยคือวิธีการที่เราสามารถที่จะแก้ได้นะครับโดยการที่เราใช้ออลลี่นะครับแล้วทีนี้ก็จะมีคำถามว่าแล้วระหว่างออลลี่กับลีน่านะครับอันไหนดีกว่ากันผมตอบได้โดยที่ไม่ต้อง test เลยก็คือเหมือนกันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะปั้น status แบบไหนถ้าเกิดว่าคุณขาด cri นะครับเออคุณใช้ออลลี่มาช่วยได้นะครับ
เปลวไฟเอ๋ย
ในนามของเทพเจ้า ยาพิพากษา
ต้นไม้มหัศจรรย์โปรดจงรักษา
จุดจบที่ข้ามองเห็น ทำใจยอมรับซะเถอะ ยาฮะ ยาฮู บินไปเลย
จงกลับไปในที่ของแกซะ กำจัดปีศาจให้หมดสิ้น
คราวนี้สำเร็จแฮะ
แล้วก็ในส่วนถัดมานะครับก็คือการตีปราสาทในวันของวันที่เป็นลูดี้นะณตอนนี้คือยังเป็นวันที่เป็นวันลูดี้อยู่นะครับ ออลลี่นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าในส่วนของ skill ล่างเขาเนี่ยนะครับจะมีการลดเรียกว่าลดพลังป้องกันเหมือนกับลีน่าถูกไหมและทีเนี้ยข้อดีก็คือจะมีการขจัด buff เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะได้เลยก็คือในการกด buff เดียวเนี่ยก็คือจะได้ลดพลังป้องกันลงนะครับแล้วก็ขจัด buff ที่ลูดี้มันยกโล่โดยที่ก่อนหน้านี้เราจะต้องใช้บิสกิตนะครับในการทุบนะครับเพื่อที่จะลบ buff ของลูดี้ออกไปนึกออกไหมอ่าพอที่เรามาใช้ออลลี่แล้วเนี่ยนะครับอืมเราก็สามารถรวบนะครับทั้งลบ buff นะครับแล้วก็ลดเกราะได้ใน skill เดียวนะครับแล้วก็ในส่วนของ skill ที่เป็น skill cooldown นะฮะของออลลี่กับลีน่าเนี่ยนะครับออลลี่จะมี cooldown ที่เร็วกว่านะครับซึ่งตรงส่วนนี้ในวันที่เป็นลูดี้เนี่ยนะครับเขาก็เลยเริ่มจะเปลี่ยนนะครับมาใช้ในส่วนของตัวออลลี่แทนแล้วนะครับแล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับผมเนี่ยนะครับตี ในส่วนของลูดี้เนี่ยนะครับได้อยู่ประมาณหนึ่งล้านแปดแล้วกันนะผมแคปรูปไปนะครับก่อนที่จะตีนะครับแล้วก็หลังจากที่ผมตีแล้วนะครับแล้วก็หลังจากที่ผมใช้ออลลี่นะครับในการตีเนี่ยวันนี้ก็ขึ้นมาเป็นสองล้านหกจากอาทิตย์ก่อนหน้านะที่ผมตีนะครับหมายความว่ามันขึ้นมาเลยประมาณแบบเกือบล้านอะประมาณแปดแสนกว่านะครับเออแปดแสนกว่าเลยนะแล้วทีนี้นะครับออลลี่เนี่ยใส่อะไรนะครับก็คือหลักๆเนี่ยถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยนะครับเอาไปเล่นในการเล่นเบ็ดเสร็จด้วยผมก็จะเน้นเป็นในเรื่องของ speed นะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะให้มันได้ในส่วนของ passive ที่มันเป็นเกราะนะครับเพิ่มขึ้นมานะครับใช้ในการดูดซับนู่นนี่นั่นนะครับให้เพื่อนนะครับเออคุณก็ต้องพยายามทำเลือดมันขึ้นมานะครับก็อาจจะเป็นเซตบล็อกนะครับหรือเป็นเซตเลือดนะครับอืมขึ้นอยู่กับที่คุณเอาไปใช้ประโยชน์ซะส่วนใหญ่นะแต่ผมมาเน้นเป็นในส่วนของ speed เพื่อที่จะเอาไปเล่นนะครับในส่วนของสงครามเบ็ดเสร็จนั่นแหละนะฮะ เออมันก็ไม่มีผิดไม่มีถูกแล้วกันเพราะว่าเอ่อออลลี่เนี่ยมันถ้าเอาไปทำ damage สมมุติว่ามาเล่นในปราสาทเนี่ยนะครับมันก็เรียกว่าไม่ได้แรงมากจนเห็นผลนะเออมันอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหหลายหมื่นหลายแสนอะไรเงี้ยเนาะมันก็อยู่ที่ประมาณ หลักพันแล้วกันนะครับมันอยู่ที่หลักพันแล้วกันก็ใส่ให้มันยืนได้นะครับในปราสาทนะครับผมก็จะเลือกใส่เป็นเซตเหลือๆที่ผมมีนะครับแล้วก็อันเนี้ยมันได้ความเร็วในการโจมตียี่สิบนะผมก็เลยเลือกใส่แล้วก็ในส่วนของของลูลี่นะครับคือโดยปกติแล้วนะครับลูลี่เนี่ยผมจะไม่ได้ทำค่า cri ให้มันครบร้อยเนาะก็จะทำไว้ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามีในส่วนของออลลี่มาช่วยเนี่ยอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ในส่วนของลูลี่เนี่ยมีอัตรา cri ที่ใกล้เคียงมากขึ้นนะครับหนึ่งร้อยนะครับใกล้เคียงหนึ่งร้อยมากขึ้นเนาะแล้วผมก็จะใส่เป็นแหวนนะครับที่เป็นแหวนตีบอสนะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณความเสียหายนะครับซึ่งตรงเนี้ยช่วยในเรื่องของ damage ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของของของมิโฮนะครับผมยังไม่ได้ปรับนะครับเออจริงๆเนี่ยมันสามารถปรับทำให้เอ่ออัตรา cri เนี่ยนะครับน้อยลงได้นะครับแล้วก็เพิ่มในส่วนของความเสียหาย critical เนี่ยนะครับขึ้นมาได้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมยังไม่มีบิสกิตที่เป็น ซี หก ด้วยนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำมิโฮแบบจริงจังเท่าไหร่เนาะอ่ะส่วนในคลิปนะครับคือเป็นในส่วนของคลิปที่ผมตีปราสาทลูดี้วันนี้นะครับที่ได้สถิติใหม่นะครับขึ้นมาแรงขึ้นมาประมาณแบบแปดแสนกว่านะเกือบเกือบแปดแสนอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ ก็เปิดไปที่บนนะครับมิโฮนะครับแล้วก็ล่างลูลี่นะครับเห็นไหมว่าอ่ะถ้าเกิดว่าเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนเนี่ยนะบางทีมันอาจจะมีไม่ติด cri อ่ะนึกออกปะเออแต่ตรงเนี้ยมันช่วยมันช่วยเลยนะ อืมแล้วก็ buff บิสกิตนะครับเสร็จแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับว่าลูดี้เนี่ยนะครับเขาจะมีการยกโล่นะตัวเนี้ยนะครับก็จะเป็นการทั้งลดเกราะนะครับแล้วก็ เห็นไหมลดเกราะแล้วก็ขจัด debuff ไปด้วยนะครับเออเนี่ยได้ใส่ลดเกราะให้ลูดี้นะครับก่อนหน้านี้เราต้องใช้ถึงสอง skill นะสอง skill ที่เป็นสอง loop เลยนะครับรอบนี้เราใช้แค่ loop เดียวนะครับแล้วก็เป็นล่างมีโฮนะครับอืมแล้วก็บนลูลี่นะ เนี่ยมันมันช่วยนะเออพอเวลามันรวบ skill แล้วมันเลยทำให้เราสามารถออก skill ได้เร็วขึ้นนะแล้วพอ skill cooldown มัน cooldown เร็วขึ้นใน turn ที่เร็วขึ้นอ่ะพอ turn ท้ายๆอ่ะมันก็สามารถที่เรียกว่า จะเอาไปใส่ skill นะครับเออ skill มันก็จะออกเร็วขึ้นแล้วกันเนาะแบบนั้นแล้วกันนะอ่าพอหลังจากใส่ skill เสร็จปุ๊บผมก็จะมายกโล่อีวานนะครับอืมเพราะว่าตอนนี้เราไม่มีตัว heal แล้วแต่จริงๆแล้วเนี่ยในวันที่เป็นลูดี้เนี่ยมันไม่ค่อยตายหรอกอืม เวลาที่เล่นนะนะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบ ยกโล่นะครับ อืมไม่มันไม่ต้องฮิวก็ได้อะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย skill ของออลลี่นะครับ skill ของออลลี่เนี่ยนะครับ skill บนเนี่ยเขาก็จะมีการใส่โล่ขึ้นมาด้วยเนาะถ้าเกิดว่าคุณทำเลื่อนมาเนี่ยคุณสามารถยก skill บนของออลลี่ก็ได้นะอันทีเนี้ยพอยกโล่เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ ตบไปปุ๊บนะครับเห็นไหมลดเกราะด้วยนะครับ แล้วก็ เรียกว่าลบ debuff ไปด้วยนะครับ อืมลบ buff ของฝั่งตรงข้ามไปด้วยนะครับแล้วก็เล่น loop เดิมนะครับล่างแล้วก็บนนะครับอ่าแต่ตรงนี้จะมีใส่ buff นิดนึงนะ อันนี้นะครับก็คือ new record ที่ผมได้มานะครับก็แรงขึ้นกว่ารอบก่อนค่อนข้างเยอะเลยนะฮะ
นี่ยิ่งกว่า
คือต้องบอกว่าตรงส่วนนี้นะครับก็เรียกว่าเป็นทางเลือกแล้วกันเนาะนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำในส่วนของตัวออลลี่ขึ้นมานะครับเพราะว่าออลลี่เองเนี่ยนะครับพอปรับมาใหม่เนี่ยสามารถที่จะใช้ลงเบ็ดเสร็จได้ด้วยนะครับใช้แทนลีน่าในการลงวัวได้นะครับแล้วก็เอามาใช้ในการลงปราสาทได้นะครับซึ่งตรงส่วนนี้สามารถใช้ในการเล่นตีบอสเงายอนฮีได้ด้วยนะครับอ่ะแต่ว่าจริงๆก็คุณก็อาจจะต้องอัพ skill นะบังคับอัพ skill นิดนึงนะครับหนึ่ง skill นะแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะให้มัน heal ด้วยเนี่ยก็สามารถที่จะอัพการโจมตีพื้นฐานได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นรีวิวออลลี่สั้นๆนะครับที่ปรับมาใหม่แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์เนี่ยก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะไปแล้วนะครับบ๊ายบายขอบคุณทุกคนมาก